รู้ไหมว่าสุขภาพไม่ได้เริ่มต้นที่หัวใจปอดหรือสมอง แต่เริ่มต้นที่ลำไส้ เพราะในลำไส้มีจุลินทรีย์กว่าล้านล้านตัวที่จะกำหนดว่าเราจะย่อยอาหารดีหรือเปล่า ดูดซึมดีหรือเปล่า ภูมิคุ้มกันของเราจะแข็งแรงหรือเปล่า แม้กระทั่งส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราในแต่ละวันด้วย ปัญหาก็คือจุลินทรีย์ตรงนี้เสียสมดุลได้ง่ายมากๆ ทั้งจากความเครียดมลภาวะการพักผ่อน อาหารที่ไม่ดีพอ รวมถึงการใช้ยาปฏิชีวนะอีกด้วย หนึ่งในวิธีรักษาสมดุลนี้ก็คือการเสริม probiotic การเลือก probiotic ก็ต้องเลือกชนิดที่ร่างกายต้องการแล้วก็ครบถ้วน เพื่อฟื้นฟูลำไส้และดูแลสุขภาพโดยรวมได้อย่างแท้จริง ที่แนะนำก็นี่เลย Miracle สิบ Pro Plus probiotic สิบ สายพันธุ์ ก็จะมีจุลินทรีย์ตัวที่ดีดังนี้ Lactobacillus acidophilus Lactobacillus plantarum Lactobacillus rhamnosus Lactobacillus paracasei Lactobacillus reuteri Lactobacillus johnsonii Bifidobacterium longum Bifidobacterium lactis Bifidobacterium breve Bifidobacterium bifidum ซึ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยปรับสมดุลลำไส้ ยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรีย ต้านการอักเสบ กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะและช่องคลอด นอกจากนี้เขายังใส่อาหารของ probiotic มาให้อีกด้วย ทั้งกาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์แล้วก็อินูลิน ช่วยให้เชื้อเจริญเติบโตได้ดี และยังช่วยให้ขับถ่ายง่าย โดยไม่ต้องกลัวลำไส้ขี้เกียจ ง่ายๆ แค่ทานวันละหนึ่งแคปซูล ลำไส้ดีสุขภาพก็ดีตาม ใครอยากดูแลสุขภาพจากภายใน แนะนำตัวนี้เลยค่ะ